วันนี้พามาดูรถเกี่ยวข้าวไอ้หนุ่มไวไฟปี53เนาะ อันนี้คุณชาวนาไทยทำอะไรกับเขาคะ
อันนี้ ย่นปาก
ย่นปากย่นปากคือเกี่ยว
มันใหญ่เกิน
จากอะไรคะ
เราก็เลยจาก3เมตร30เหลือ3เมตรพอดีเป๊ะ
3 เมตร อันนี้เขาจะย่นหน้าเกี่ยวนะคะอันนี้เขาตัดไปแล้วเหรอคะนี่
นี่ตัดแล้ว
ตัดข้างเท่าไหร่คะนี่
ข้างละ15 เซน
โอ้นี่คือวิศวะของเรานะคะวิศวะลุง
นี่ไม่ไปอยู่ศูนย์เขาฮะให้ไปอยู่ที่ศูนย์ไม่ไปนะ
ศูนย์อะไรคะ
<laughs> ศูนย์บำบัดอะไร
ศูนย์บำบัดนะ
เอาไม่ไป
คือโดนเขา หนีออกมานะคะ
เอ้ยที่พังงาเปล่าวะที่หนีมากระบี่เปล่าวะ
โอ้ ใคร
เนี่ยที่ เขาเรียกอะไรตัดลูกกรงออกมาหรือเปล่าวะ
อันนี้ช่างลุงแกตัดข้างละ
ข้างละ15 เซน
10ข้างละ15 เซนนะคะ
ข้างละหัวจรวดหนึ่งอ่ะ
อันนี้ชาวนาไทยยุค 5G กำลังทำทดลองการใช้งานเองเนาะ
ทำเอง
ทำเอง
ตัดเองเกี่ยวเองไม่รู้เกี่ยวได้ไหม
ตัดเองเกี่ยวเองนักเลงพอนะคะ อันนี้คือประกอบกลับแล้วเหรอนี่
กรอบแล้วเดี๋ยวยังไม่เสร็จเดี๋ยวต้องถอดมาเชื่อมไล่เชื่อมอีกทีนึง ไม่ได้
ค่าแรงถูกๆเองครับค่าแรงถูกๆคุยกันได้คุยกันได้
อันนี้ วิศวะเขาบอกว่ารับทำเนาะ สำหรับใครที่อยู่ภาคอีสานใต้นะคะ วิศวะลุงนะคะช่างลุงแกรับทำนะคะ
เกี่ยวได้ไม่เกี่ยว
<laughs>
ตัดได้เกี่ยวได้ไม่เกี่ยว
ตอนนี้คือประกอบกลับคืนแล้วเนาะแต่ตอนนี้คือเรากำลังหาอะไรนะป้าอ้าวพรรคภูมิใจไทยไปไหนเนี่ยข้าวหอมมะลิกิโลละ12 บาท โอ้
เอามาแจก
อันนี้ขอโทษนะคะอันนี้นอกเรื่องนิดนึง อันนี้ต่อไป วิศวะบอกให้เราไปซื้ออะไรนี่
นี่เราไปซื้อ น้ำเตยกับไอ้ ปลีน
ไปซื้อหนามเตยกันนะคะ
แล้วก็อะไรก็ สั่งของเล่นมาแล้วเดี๋ยวได้ใส่
และเราจะเพิ่มลูกเล่นเข้าไปอีกนะคะโดยเป็นชุดกระบอกยิงลมใช่ไหมพ่อ
ใช่ใช่
กระบอกยิงลมใส่ชุดหน้าเกี่ยว
เดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะใส่เอง เดี๋ยวจะลองเอง เกี่ยวเอง ยังไม่ได้ถอดทิ้ง
<laughs>
เราไปซื้ออะไรกันนะครับ
อันนี้รถของเรานะคะใช้มา12 ปีแล้วเนาะ เป็นรถมือหนึ่งออกจากเกษตรพัฒนานะคะ เครื่อง JO8C นะคะ210 แรงเทอร์โบเนาะ
260
ฮะ
260
260 เทอร์โบนะคะเครื่อง JO8C ใช่ไหม เครื่องของฮีโน่ด้วยอันนั้นทำอะไรนั่นพ่อ
แล้วก็เกียร์ตัดหน้าเกี่ยว
อันนั้นก็วิศวะของเราอีกคนนะคะ วิศวะไปไหนไม่รู้ โอ้อันนั้นเราก็ต้องย่นอีกใช่ไหมนั่น แล้วก็ต้องย่นตัวนั้นด้วยเนาะทำงานนะไม่ต้องยิ้มหรอก โอเคค่ะอันนั้นพวกควบคุมงานเนาะ เมื่อวันก่อนเราเปลี่ยน roller ไปแล้วนะคะทั้งเซตเลยลูกละ 2,400 ไม่รู้ถูกหรือแพงเนาะ แต่เขาบอกว่าเป็นราคามาตรฐานของแมงป่อง เขาต้องยอมรับนะว่าของเขาแข็งแรงกว่าของลูกอื่นเนาะ ใช้3 ปี ถ้าไม่โดนดินแข็งก็ไม่แตกนะ อันนี้ช่างเชื่อมเรานะคะเชื่อมได้หมดนะคะ เชื่อมรับช่วงรับเชื่อมทั่วประเทศไทยนะ ไปลุงเชื่อมสแตนเลสเชื่อมอะไรได้หมดเลยนะคะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปซื้ออะไรก่อนเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูร้านอะไรที่สตึกเนาะ ถ้าใครมีอะไรสอบถามถามได้เลยนะคะเกี่ยวกับรถเกี่ยวเนาะถ้าบอกได้ก็บอกเนาะ ช่วยกันสมาคมรถเกี่ยวของเรา